ในทางที่โอเคไปใส่
นะฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตู้นี้นะครับ ตู้ ของแผนกผลิตสัญญาณความเร็วสูงนะครับ DWDM มันคืออะไรย่อมาจากอะไร แล้วก็เป็นตู้นะครับของทางแผนกนะครับ ตู้สั่งการ DWDM นะครับก็ย่อจาก Dance with Dog and Mother นะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับพูดเล่นนะครับ เมื่อกี้ในเมื่อเรามั่วนะครับ ไม่ใช่ครับ DWDM ไม่ใช่Dog อะไรนะ Dog Dance with Dog and Mother ไม่ใช่นะครับ ที่ถูกต้องนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนี่เลยครับ ง่ายมาก คุณก็เปิด Google สิครับ มันจะไปยากอะไร นี่ DWDM ก็คือไอเนี่ยแหละ อ่านเอานะครับ มันคืออันนี้ ที่อยู่ตรง ตู้เมื่อสักครู่นี้